เอ้ยทำหน้าทำหน้า เกลให้ใหม่เกลให้ใหม่
ใกล้
เกลไม่กลัวแล้วอ่ะ
ไม่กลัวแล้วอะเกลอะ
ถือสองอันเลย มาแล้วไปเอากลางๆ
ไปยืนดิ
ฟิลิปอ่ะ ยูอยากได้ตัวนี้ อย่าไปเคาะหัว
เกลให้ดิลูก
เอามันเอาไปแล้ว จับดิจับดิ
น้องพิงเอาแครอทเนี่ย
นุ่มๆไหม
ตังโงยิ้ม
นุ่ม
จับสิ
หน่อย
ๆนุ่มๆปะ
ตังโง
เนี่ยเกลให้ตัวเล็กน่ะ
โอ้ยิ้มดินู่น
ตังโงนี่
เพียง
จะถ่ายกันเห็นไหม
เพียง
อุ้ยนิ่มไหม นุ่มๆไหม
เลยเลย
อุ้ย เอาไปให้หมาบ้างไป
พันเร็ว
ให้หมาบ้าง
พี่เผา
มันล้อแบบมีความหวังนั่นแหละ
เผา เผายิ้มให้แม่หน่อย
ได้แล้วเกลได้แล้ว เป็นให้ไหมนะ
ได้
ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
เอาดิ
ผมมา
นี่ไง
ตัวเต้
ดูตัวเล็กนู่น
หน้าเหมือนน้องอ้อเลย
เฮ้ยใช่เปล่า
ผมผอมแน่วันนี้ มันถึงตรงกลางพอ ต่อยนะแน่ๆต่อย
เอา
ตาเลือกเลย เกลลูบหัวอุ้ยเขาชอบลูบหัวดูดิเขาทำหน้าฟินอะ
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
อ่าเริ่มมีเรื่องแล้ว
เริ่มแย่งกันแล้ว
เริ่มมีการปัดมือกันเกิดขึ้น
เอออ๋อนึกว่าจะล้วงอาหารแล้ว
เอาให้คุ้มนะลูก
เอาตัวสีขาวรอแป๊บนึงนะ
ดู
อันนี้สีน้ำตาลลูก ไม่กลัวหรอคะ
มันเป็นรูอยู่ข้างใน
เขาขุดเอง
อืม
อุ้มไม่ได้ลูกจับได้อย่างเดียวลูบหัวได้อย่างเดียว
ไปไม่ถ่ายกับกระต่ายไปนะหาให้ไป
เดี๋ยวเขาตกใจ เดี๋ยวเขาตกใจเกล เขาหนีแล้วน่ะ
มันจะเข้า
ขุดรูแล้วน่ะ
เขาจับหางมาแล้ว
ว้าว กินอะไรเป็นอาหารอ่ะ
นั่นกี่
โอเคขอบคุณค่ะ เอ๊ะหายมาแล้ว ตามมายืนตรงนี้ เขาเดินตามหาเขา เอ๊ะ ต้องถ่ายบ้างดิต้อง
มันไม่ใช่ปูน มันเป็นปูน
มันจะไป
ที่นี่ก็คล้ายๆกับที่โอกินาวาถ้าใส่ส้นสูงหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใส่ถุงเท้า
แล้วใช่ปะ
คน เต่ามันหนีทุกคนแล้ว
พร้อมยังเกล Are you ready? ไปคนเดียวแล้วเผาอ่ะ
ถ่ายวิดีโอเออถ่ายวิดีโอเกลเกล เกล มองไปข้างใน เกล เกล
สวัสดีครับนั่งม้าหมุนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถเข้าไปจับจองพื้นที่ก่อนได้นะครับ ได้ครับ ห้องน้ำอยู่ตรงด้านหน้า
เกล ไม่สน
นู่นไปดูแกะ
ฝรั่งมันโดนแดดเลย
เขาอยากไอ้นี่ผิวสี
เจ๊วิ่งแล้วเจ๊ชนแล้วชนแล้ว
เอาใส่กูดิ
ระวังน้ำลายกระเด็นนะลูก
จับมือน้องหน่อย
นี่คือแกะสายพันธุ์ไทโคเรเบลที่ทำให้เราเป็นคนคิดค้นและขยายพันธุ์ขึ้นมาเองส่วนชื่อของเราด้วยนะ นั่นคือแกะสายพันธุ์ไทโคเรเบล
จับมือจับมือหน่อย
จับมือหน่อยเพา
เอาเกลไว้จับมือ
นี่คือแกะนะทุกคนนี่คือสุนัขต้นแกะน้องเฟิร์นนั่นเอง เฟิร์นอายุ4นะคะอายุเขา4ขวบแล้วเป็นสุนัขต้นแกะสายพันธุ์
นู่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้ my god อยากขี่จังเลยน้องสุนัขคะหนูเขาเลยค่ะ ชาวซิตี้สามารถร่วมกิจกรรมขี่ม้าได้นะคะราคาไม่เกิน50กิโลเนาะ60 บาทเท่านั้นนะคะก็ซื้อบัตรอยู่ตรงเขานะ
ไม่กล้าจับ
อยู่ค่ะถ่ายรูปได้เลย
โอ้โหเกล ไปนี่เนี่ย มาดิเอาไป
โยกกับน้องหน่อยแล้วโยกกับน้องหน่อยแล้ว มาเห็นน้องไหมคะอ่ะโยกค่ะโยก
ไม่กล้า
ค่ะเป็ดสายพันธุ์นี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดแล้วค่ะเป็นเป็ดมะลาส่งตรงจากประเทศอังกฤษเป็ดสายพันธุ์นี้ที่ตกใจแล้วเวลาตกใจมีการแบบเป็นน้ำสุนัขก็ช่วยคนละใจเย็นๆค่ะนะคะและสเต็ปการทำให้สุนัขก็คือต้นเลาะแบบท่านผู้ชมก่อนเลยขอบคุณสีขาวมาเลยจ้ะแล้วก็เลาะบีแบ็คค่ะบีแบ็คตรงด้านหลังจุดจำหน่ายทิคเก็ตนะไปเลยนั่นแหละนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เลาะมาทางม้าหมุนนะทุกคนเลาะมาทางม้าหมุนแล้วเลาะข้ามขอบค่ะอุ้ยขอโทษทีนะคะเดี๋ยวจะให้เลาะข้ามฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยให้ท่านเห็นกันใกล้ๆขออนุญาตเปิดทางให้น้องนิดนึงไม่งั้นเราจะข้ามฝั่งนี้ไม่ได้นะฝั่งนี้จะไม่เห็นนะคะขออนุญาตค่ะคุณพ่อคุณพ่อคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อยืนด้านในได้เลยค่ะไม่งั้นเป็ดจะมาไม่ได้นะคะคุณตัวนะคุณพี่ค่ะนะคะเป็ดมาแล้วก็จะทิ้งนะคะเดี๋ยวให้มาเนาะโอเคมาจ้าเรียนเชิญแกจ้าค่ะหลายๆท่านเห็นหน้าตาสุนัขอาจจะคิดว่าโอ้หน้าเอาเรื่องไหมหน้านิ่งเอ้ยดุไหมอะกัดเป็ดไหมกัดตามที่เขาต้อนเปล่าบอกเลยว่ามีบ้างนะที่หมายถึงมีบ้างวิ่งไล่บ้างพวกบ้างงับบ้างไม่ต้องตกใจนะเขางับแล้วเขางับข่มขู่เชื่อฟังคำสั่งกันบ้างนั่นเองสุนัขสายพันธุ์นี้นะเขามีสัญชาตญาณในการต้อนตั้งแต่กำเนิดจะไม่ทำร้ายสัตว์
ไปเดี๋ยว มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไอ้โยไปไหนกระบุย ไปแล้วค่ะเดี๋ยวให้ไปหาท่านผู้ชมฝั่งนู้นเด็กเลยอะไปใกล้ๆเลยนะจ๊ะไปใกล้ๆเด็กๆฝั่งนู้นเลยดูแลอย่าไปสิงท่านผู้ชมล่ะนะคะท่านผู้ชมเยอะด้วยเดี๋ยวเขาเหยียบที่แตกแล้วนะโอเคนะคะไปเลยไปตรงนู้นเลยค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้ะมาทั้งหัวเขียวหัวน้ำตาลหัวขาวก็มานะจ๊ะอย่างที่เป็นนะเป็ดหัวหลานนะท่านผู้ชมอย่าให้บินนะอย่าให้ว่ายน้ำนะว่ายน้ำเร็วมากนะคะ โอเคสวัสดีจ้ะเด็กๆจ้าสวัสดีจ้า อ่ะเสร็จแล้วก็ไปแล้วเนาะกูนะกลับเลยนะคะเอาไปได้ข้ามกลับไปที่จุดเริ่มค่ะขออนุญาตเดินทางกลับทางธรรมชาติทุกคนว่ายน้ำกลับมาว่ายน้ำกลับเย็นดีบอกเลยนะว่ายน้ำกลับนะโอเคเอาไม่กัดนะเขาฉกเอานะท่านผู้ชมนะทางนี้ทางนี้โน้นทางนี้ไปแล้วหนึ่งตัวจ้าไปจ้าโอเคนักตามค่ะจ้าตามมาอยากบอกว่าเย็นเจี๊ยบว้ายโอ้โห สายหัวนะคุณดำอ่ะเราที่บลูเป็นควายบลูสี่ขวบนะควายบลูมาโกงหางตับใจเต้นไปมาบ้างนะไม่ต้องกังวลว่ามันจะจุกเปล่านะตัวข้างนี้นะเพราะว่าเขาแข็งแรงเขาวิ่งมาเป็น100 กิโลที่แข็งแรงนะเพื่อนๆแค่นี้ไม่ว่าเกิดทางไปเมืองคุณจะดูแน่นอนนะท่านผู้ชมไปจ้า เอาละค่ะและนะสุนัขสายพันธุ์นี้เขายังมีลักษณะในการต้อนนะลักษณะในการต้อนของเขาไม่เหมือนสุนัขสายพันธุ์อื่นนะเห็นไหมน้องสายต้อนมาไม่มีเสียงเห่าเลยร้องดีดีนะชอบวันชอบนะอันนี้ลักษณะเขาอย่างเจอกันที่คนแบบนี้ค่ะเวลาเขาต้อนจำนวนเป็ดน้อยตัวเนี่ยเขาจะมีลักษณะในการต้อนข่มขู่นี่วิ่งวนแบบนี้ตั้งแต่ฝูงเป็ดที่เขาต้อนให้สู่ฝูงที่ต้อนไม่ให้เป็ดสงสัยคนต้อนไปที่ทางเดียวกันง่ายขึ้นลักษณะตัวอย่างไม่ก็คือ การย่อง ย่างก้าวใช้ตาจดจ้องที่ฝูงเป็ดหูฟังคำสั่งควบคุมตลอดฟังคำสั่งจากเสียงนกหวีดคำสั่งเสียงและคำสั่งมือค่ะ เอาละค่ะและ step สุดท้ายอุ้ยชัดเจนอะตรงเนี้ยอุ้ยเหมือนช็อตไปเลยเนาะนี่เนาะเออไปต่อเลย step ต่อไป step ต่อไป step ต่อไปอ่ะขึ้นสะพานบ้างดีกว่านะสะพานแคบนะทุกคนสะพานแคบมากเลยเป็ดตัวเล็กนะแต่ว่าฝูงใหญ่อยู่นะแต่ต้นที่น่ากลัวก็ไม่รู้สินะเราก็รู้แค่เราแหละเออนะคะว่าต้นเป็ดยากและต้นแกะเออต้นแกะยากและต้นเป็ดยากกว่าทุกคนที่บอกพาไปคุณแบงค์ไม่ได้พี่เออนะคะไปค่ะไปค่ะโอเคกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว oh my god หมดเลยค่ะเป็ดชุบเอ็ดไปแล้วมาไปแล้วไปไปเออเป็ดจะได้เล่นสไลเดอร์ด้วยนะเด็กๆเห็นไหมเออเดี๋ยวเราต้องทำเป็ดเรากินไปครบนะที่สำคัญเราจะไม่ต้อนนานนะเป็ดเบี้ยไงเดี๋ยว เกียดจริงๆนะขออนุญาตซูมให้ได้มุมนี้นะ2 4 6 8 10 12 14 15อ๋อครบโอ้ยเดินสะบัดเลยนะสะบัดเลยนะ โอเคลงน้ำกันลงน้ำโอเค อย่างที่บอกไปท่านไหนจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้เลี้ยงได้แต่แนะนำว่าต้องมีพื้นที่เขาวิ่งต้องมีงานให้เขาทำแล้วต้องทำให้ถึงด้วยไม่งั้นจะเกิดอาการเครียดซึมเศร้าตรอมใจถึงขั้นไม่สบายและเสียชีวิต จ้ะนะคะถ้าเลี้ยงหลาย
มันหลับตากิน
เกล มาให้มันสิลูก
เกลจับดิ เนี่ย ขนนิ่ม